อ๋อ ที่สนามเด็กเล่นเด็กน้อยนำ ยามร้อนนี่ก็เต็ม ร้านขาย ชากาแฟ ไอศกรีมยามร้อน หนาว ลมแฮง สนามบัลเลต์ก็มี ทางนั้นจะเป็นเกาะ พื้นที่กว้างขวางมาก ยามร้อน มาเล่นน้ำ กลับบ้านแล้ว อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้ว อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ